สวัสดีครับ FC Golfjetsup ทุกคนครับ วันนี้ผมมีนัดกับน้องสาวที่น่ารักของผมนะครับ น้องพลอยที่ธนิยะพลาซ่านะครับ พอดีน้องเขาเปิดช็อปเสื้อผ้าใหม่จากเกาหลีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นช็อปอะไรนะครับ ที่ธนิยะพลาซ่าครับ คราวที่แล้วที่ Golfjetsup ครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้น G นะครับ นี่ชั้น G ของธนิยะพลาซ่านะฮะนี่เป็นช็อป ANEW นะครับ เป็นแบรนด์จากประเทศเกาหลีนะครับ เป็นแบรนด์แบบที่ประเทศเกาหลีนี้ดังมากเลยนะ อันดับหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ช็อปมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แล้วก็ไปพูดคุยกับน้องพลอยกันนะครับ น้องพลอย
สวัสดีค่ะโป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไง
ดีดีเลยค่ะ
ฮะ แสดงความยินดีด้วยนะสำหรับร้านใหม่
แบรนด์ ขอบคุณมากขอบคุณมากโป
แบรนด์เกาหลีชื่อ ANEW นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแบรนด์นี้เป็นไงบ้าง ความเป็นมาของแบรนด์
อืมจริงๆแบรนด์นี้เนี่ยก็มีอายุนานมากแล้วนะ7 ปีแล้วค่ะโอ้เราก็เห็นมันใน
7 ปีนะ
IG เหมือนว่าหุ้ยคนมันใส่เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าทำไมเมืองไทยไม่มีอะไรแบบนี้
เออ อือหือ
ก็เลยติดต่อทางบริษัทเมืองนอกไปที่เกาหลีเลยแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขามีตั้ง6ประเทศเราก็เลยมาเป็นประเทศที่7
อืม ประเทศที่7
ใช่เลยก็
อืม
ตอนนี้มีที่อเมริกามีเกาหลีมีจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เป็นประเทศไทยได้มาถึงแล้วก็เพิ่งเปิดตัวเองแค่2
อืม โอเค
เดือนเองค่ะ
อืม
ใหม่มากเป็นแบรนด์น้องใหม่เลยใช่ค่ะ
ใหม่มากใหม่มาก แล้วก็ได้ข่าวว่าเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
จะเป็น Made in Korea ด้วย
ใช่ค่ะเป็น Made in Korea จริงๆสินค้าเราเป็นสินค้านำเข้าหมดเลยแล้วก็แบรนด์เนี่ยถือว่าเป็นเกรดที่แบบ
นะฮะ อืม
ultra premium เลย luxury มาก
อืม
นะคะสินค้าก็ราคาค่อนข้างจะถูกใจนักกอล์ฟเลยถ้าชอบของ high end
เรียกว่าไม่อยากเหมือนใคร
ไม่อยากเหมือนใครเด่นเด่นมาก
นะฮะเด่นเด่นมีสนับสนุนโปรด้วยเนาะ ANEW
ใช่ค่ะจริงๆโปรของเราวันนี้ถ้าเด่นๆชัดเลยก็ชาลีฮอล
อืม ชาลีฮอ
นะคะที่เป็นคนอังกฤษที่เวลาถ่ายตีทีปุ๊บกระโปรงพิ้วเลย
ดุดันมากคนนี้
ดุดันมากสวยมากจริงๆแล้วก็โปรไทยเราเนี่ยก็มีคุณน้องว่าน
สวยสวย น้องว่าน
น้องว่านจารวีค่ะใช่
อืมโอเค
ใช่เพิ่งมาใส่ ANEW กับเราด้วย
เดี๋ยวให้น้องพลอยพาโปรเจกต์เดินชมร้านหน่อย
ได้เลยได้เลยจริงๆแล้วสินค้าของเราเนี่ยที่โดดเด่นเลยก็เป็นเสื้อเสื้อของเราเนี่ยโดยเฉพาะเสื้อชายเนี่ยขายดีมากเพราะว่าหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยผ้าเราเนี่ยทำมาจากอิตาลี
นะ อืม อือหือ อ๋อผ้าอิตาลี
นะคะผ้าอิตาลีมันจะแบบใส่แล้วมันไม่ร้อนเลยแล้วก็ดีไซน์เขาเนี่ยคือถ้าอยู่ในกลางกรีนเนี่ยโปอยู่บนแฟร์เวย์โอ้โหเด่นเลย
หล่อ เด่นนะ
สีก็จะมีหลากหลายขาวดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมี
อือหือ
pattern แบบ gradient อย่างนี้ก็สวยเหมือนกัน
อืม
นะคะก็อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ขายดีของเรามากมากๆเลยตัวหนึ่งผู้ชายซื้อเยอะเลย
คือจับเรารู้เลยอะว่าแบบผ้าแบบพรีเมียมอะ
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่า โปรเจกต์อะผ่านการใส่เสื้อผ้ามาหลายแบรนด์มากเลยแล้วเราก็จะรู้ข้อดีข้อเสียของแต่ละแบรนด์
<laughs> อืม
อันเนี้ยคือคิดว่า มันพรีเมียมแล้วมันก็เหมาะกับอากาศบ้านเรา
ใช่ ใช่ใช่ถ่ายเท
เนาะอืม
ไม่อับแน่นอนค่ะ
อืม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 ครับ
ใช่จริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เป็น Product Highlight ที่แบรนด์เนี้ยเริ่มต้นมาด้วยเลยก็คือถุงก๊อฟ
ถุงก๊อฟ
ใช่เลยตรงนี้นะคะถุงก๊อฟของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมาเป็น2หัวให้เลยนะ
อ่า อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยคือมันไว้สมมตินักกอล์ฟท่านไหนที่แบบอยากเห็นไม้ชัดๆก็ใส่แบบนี้อันนี้ก็เก็บไปหรืออันนี้ก็กันพวกฝนได้ถุงกอล์ฟเราเป็น
อืม อ่าฮะ อืม
stand bag นะคะค่อนข้างพรีเมียมเลยเนี่ยกางขาออกมาได้แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบาเลย ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
ไหนดูซิขอยกหน่อย
สวยเลยโปลองยกดูได้ลองสะพายดูได้เบาเบามากมีช่องหลายอันใช่ค่ะ
เฮ้ยเบา เบา เนี่ย
สวยเลยสวยมากเนี่ยโปลองดูข้างๆก็สวยเนี่ย
อ๋อเนี่ย อืมนี่ถ้าแบบหิ้วไปสนามไดนี่หล่อเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แน
หล่อมากห่ล่อมากจริง ใช่ค่ะก็เบาแล้วก็ใช้ได้มีช่องใส่เยอะ
<laughs> อืมเบา อันนี้ยอมรับจริงว่าเบาอืม
ใช่มีช่องใส่ได้เยอะแน่นอนแล้วก็ดีไซน์เก๋มากไม่เหมือนใคร
อืมเฮ้ยเนี่ยถุงก๊อฟมันมีหลายสี
มีหลายแบบได้จริงๆแล้วดีไซน์ถุงกอล์ฟเราเนี่ยก็เยอะมากเลยนะคะก็จะโดดเด่นทุกใบเลยเนี่ยค่ะจะมีสีแสดเลยเนาะอันนี้สีแสดใช่ไหมคะสีแสดสีแสดนะเด่นมากแล้วก็จะมีพวก
อืม ใช่ใช่ใช่
pattern อย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะก็จะเหมือนฮาวายนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่ชอบความโดดเด่นก็จะมีอยู่บ้าง
อืม อ๋อ อืม
ลายเรียบๆเราก็จะมีอยู่ด้วยนะคะเรียบๆเราก็จะเล่นเป็นสีแทนแล้วก็เล่นแค่โลโก้
อืม
fabric เราก็จะไม่เหมือนใครเลยจริงๆนะคะก็เบาแล้วก็กันน้ำด้วยนะ
อืม เออใช่ไม่เคยเห็นผ้าแบบนี้เลยอืม
ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ ไม่ค่อยมีใครทำกันนะคะ แค่แบรนด์นี้ที่เขาตัดสินใจใช้
อืม
fabric อันนี้จริงๆ
อือฮึกันน้ำด้วย
กันน้ำ
อืม
กันน้ำค่ะกันน้ำ
แต่ว่าอยู่เมืองไทยไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าถ้ามีฝนนะมันมีฟ้าด้วยคงไม่มีใครไป
ถูกต้อง
สู้ฝนสู้ฟ้าหรอกอันตรายเออ
ใช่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  ใช่ค่ะ
สีนี้ก็สวยนะส
สวยีเนี่ยสีขาว
ขาวเขียวเนี่ย เนี่ย
เด็ดเลยขาวนีออน
เนี่ย นี่สีนี้สีโปรดโปรเจกต์เลยนะสีเขียวสะท้อนแสงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเอนิวเนี่ยโอ้โห
เด่นเบาด้วย
อืม
ถือได้หลายแบบ stand bag ก็ได้เป็นแคดดี้ก็ได้แบบได้หมดเลย
อื ม อืม นี่ไงแบรนด์เขาบอกว่า EST 2015
ใช่ใช่
ก็คือแบรนด์สร้างตั้งแต่ปี 2015
7 ปีแล้ว
7 ปีแล้วนะ
ถูกต้องถูกต้อง product ต่อไปไหม
อืม ได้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 
หมวกนี่เลยค่ะ จริงๆแล้วหมวกเนี่ยเป็นสิ่งที่เวลาเราตีกอล์ฟอะโปสิ่งที่เราเห็นอย่างแรกคือเสื้อผ้าแล้วหมวกใส่โปใส่หมวกอะไรหรือแบบนักกอล์ฟใส่หมวกอะไรหมวกเราต้องเด่นนะ
อ่าฮะ ใช่ ใช่
มันไม่ได้ทุกครั้งหรอกที่แบบถ่ายรูปนักกอล์ฟเห็นกระเป๋ากอล์ฟอย่างแรกส่วนใหญ่หมวกอะมันจะ
อ่าฮะ
stand out มาก
อืม
นั่นก็เลยเป็นแบบสิ่งที่แบรนด์ให้ความสำคัญมากเลยดีไซน์ของเราเนี่ยก็จะแบบโดดเด่นมากเลยอย่างเช่นคือแบบ
อือฮึ นี่
<laughs> รุนแรงมาก
นี่ลายเสือเนี่ย
ใช่
ลายเสือโอ้แล้วเบาอ่ะ
เบามากผ้าเราเย็นนะเย็นมากเลยค่ะ
เออ เออเบา
เนี่ยค่ะโปก็จะแบบน่ารักหน่อย
อืม อืมน่ารักน่ารักนี่นี่ดูดูน่ารักนี่
เกาหลี เกาหลีนิดนึงใช่ค่ะนี่ก็เป็นคอลเลกชันใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยทีเดียว
เออ โอ
แน่
้
คนนี้ได้ hole in one คนนี้ได้
เอ้า
hole in one มาเลย มาเลย
ได้แขกรับเชิญละ
แขกรับเชิญเรามาแล้ว
เออ
พี่แท่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เคยมาเข้าร้านเจอพี่เลยเป็นไงบ้างขอแสดงความยินดีกับ hole in one ด้วยนี่เมื่อวานนี้พี่แท่งนะคะเอาไปเป่าวันนี้ไปใช้วันแรก
ถ่ายได้เลยครับได้เลย อ่า
แล้วก็ hole in one เลย
เมื่อวานไปตี All Thailand นะฮะ
ติดกล้อง
สิงห์ บางกอกโอเพ่นโอ้
สีนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ พอไปงาน
โอ้
Pro-Am ก็เลยแบบ เฮ้ย
เอาหน่อยวะ
ANEW มอบให้แล้วเรารอโอกาส มันจะต้องงานใหญ่แล้วต้องเปิดตัวไปเลย แกะกล่องอะไร
เรียบร้อยเลย
hole in one เลย
<laughs>
ลุงแท่ง hole in one ครับลุงแท่ง วิ่งไปนู่นแล้ว
กูดีใจมันมายังไงครับ ตรงไหนฮะ เพื่อนบอกเฮ้ยทำได้ไงบอกอ๋อเนี่ยใช้ ถุงกอล์ฟใบใหม่ <laughs> บอกจริงวะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปซื้อตาม <laughs> มาเลยครับมาเลย <laughs> นี่เลยแบบนี้เลยสีนี้เลย
โหย
สวย
ดีใจด้วยพี่โหเมื่อวานนี้ ดีใจสุด
แล้ววันนี้ทำอะไรกัน
ก็ถ่ายให้น้องเขาครับผมโปร
ฮะ
ๆใช่แวะมาโปร
เจกต์ครับโปรเจก
ครับโปรเจกต์
เจกต์นะคะ
ต์ครับผม
อันนี้แกง
ถ่ายรายการอะไรกันอยู่ครับ
ช่อง YouTube ผมอะครับ
ฮะ
พอดีพอดีน้องพลอยเขาก็เป็นน้องที่สนิทกันแล้วก็
ครับ
คือเขาก็ชวนผมหลายนานแล้วแหละแต่ผมยังไม่ค่อยว่าง
ชวนมาเที่ยวร้าน
ชวนมาเที่ยวร้านใช่ครับใช่ครับชวนมาเที่ยวร้าน
ชวนไปเที่ยวร้านใช่
พี่แท่งมาทานข้าวเพื่อนเปิดร้านโซอิอะ
อยู่ในนี้เหรอ
ซอยคอนแวน
อ๋อ
ซอยคอนแวนต์อร่อยนะครับแล้วก็เลยพาเจ้าของร้านมาเดิน
ธัญญาเล่นอืมอืม
ธนิยะ
ครับผม
ก็เลยถือโอกาสเข้ามาร่วมเฟรมด้วยนะฮะ
<laughs>
<laughs> มาเลยครับนะฮะเพื่อนๆถามว่าเอ๊ะเป็นแบรนด์จากเกาหลี นะฮะก็เลยบอกว่าเป็นแบรนด์จากเกาหลี ANEW นะครับมีใคร
ใช่
ชอบเสื้อผ้าที่มันมีความหลากหลายมีความแบบตื่นเต้น
อืมโดดเด่น
เดี๋ยวนี้บางคนแต่งตัวอย่างพวกเราบางทีโปรนะ
ครับ
จะแต่งตัวแบบ เรียบๆอ่ะ
อ่า
แต่ต้องการความสนุกพวกแบบกอล์ฟ
<laughs>
weekend อ่ะ
ครับ
ใช
นะ
่
ฮะก็สามารถนะฮะมาเลือกสีสันได้ที่ ANEW นะครับแล้วก็จะทำให้เกิดความมั่นใจ
ใช่ Hole in one
จริงๆนะแต่งตัวเนี่ยถ้ามันมั่นใจมันออกจากบ้านรู้สึก fresh รู้สึกหล่อรู้สึกสวยเนี่ย
นี่
ตีกอล์ฟเนี่ยมันวงมันจะสวยไปด้วย
เยี่ยมเลย
มันจะไม่กระชากกระชั้นมันจะรู้สึก
นี่
mellow มันจะ ละมุนละไมเวลาตีนี่มันแบบ
<laughs> นี
จริงๆ
่
ทุกครั้งเนี่ยแต่งตัวเรียบร้อยแต่งตัวรู้สึกมั่นใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราหล่อนะเราแต่งตัวดีเราวงเราต้องสวยด้วย
นี่เลย
อืม
ใช่มันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง
เยี่ยมเลย
ครับ
ดีใจด้วยพี่เมื่อวานนี้พาสามใช่ไหมคะ
พาสามประมาณ150ซองเนี่ยประมาณได้157หลา
อืม
55หลาอะไรประมาณนี้แต่ลมแรงมาก
แล้ว อ๋อเผื่อไป
ลมแรงมากหลุม2บางกอก
โอเค
ก็เลยเผื่อว่าเราจะตีสัก160 นิดๆก็เลยตีออกไปด้วยเหล็ก 7ปั้ง
อ่า ปึ้ง
อ๋อไอหลุมที่มันเหมือนเกาะกลางน้ำ
ไม่ใช่ครับมัน
หลุมสองใช่ไหมฮะ
หลุมสองมันจะเป็นทราย
อ๋ออ๋อจำได้ละจำได้ละ
บังเกอร์ทรายแล้วมันมีทางเข้านิดเดียวอ่ะ
จำได้ละจำได้ละ
มันตกไอ้ตรงนั้นแหละ
อ่าครับผม
ตึ๊กแล้วก็ซึมเข้าไปลง
เยี่ยมมาก
อืม
แล้วมันดีใจตรงที่พี่ๆอ่ะ ที่เป็นกรรมการและเป็นผู้บริหารของ
ออไทยแลนด์
ออไทยแลนด์ครับ
All Thailand ทั้งหมดอะยืนอยู่ข้างหลัง
เห็นพอดี
ยืนอยู่ข้างหลังกรีน
เห็นกันหมดเห็น
อืม
กำลังตรวจสภาพสนามเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแข่งปีวันนี้
กันหมด
ครับ
แล้วก็เราก็แข่งกับโปรแล้วก็ คือคนเต็มไปหมดอ่ะ
อืม
เหมือน
เด่นอะ
โอ
เราอยู่ในการแข่ง้ขันนะแล้ว
เด่นอะเด่นเลยอะออไทยแลนด์เลยอะ
มันเจ๋งตรงนี้คือมันลงแล้วมันแบบแต่ว่า ลงจริงหรือเปล่าอย่าดีใจเกินนะอายเขานะไปถึงหลุมแล้วมันแบบไปอยู่
<laughs> อยู่ข้างๆก็บอกว่า
ข้างธงไปอยู่หลังธงอะไรเงี้ย
ลงเลยโหดีใจ
ลงนะลงดีใจ
อืม
ครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหมคะ
ครั้งที่สาม
โอ้โห
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
แต่มันเป็นครั้งที่สามที่แบบว่า
อืม
เปิดถุงใหม่เอง
นี่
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 <laughs> กลับมาที่
นี่
มันตื่นเต้นตรงนี้เพราะว่า
แบรนด์
<laughs>
ก่อนไปตีเนี่ย ก่อนไปตีเนี่ยคือเฮ้ยถ่ายให้หน่อยเว้ย
อืม
เอาถุงลงมานี่ออกรอบครั้งแรกโอ้โหกอดเกิดอะไรอย่างดีเลยแหมวันนี้ต้องโชคดี
ใช่ใช่ใช่ ก่อนเกิดจะ
lucky แน่ๆเลยอะไรเงี้ยแล้ว
<laughs> มันมาเลยอ่ะ
มันก็แบบเอ้ยมัน hole in one จริงอะไรเงี้ยตื่นเต้นแล้วลูกออกไปสวยมาก
ดีใจดีใจเลย
อืม
คือถ้า top ไปมั่วไปยังรู้สึกแบบเฮ้ยฟลุกว่ะแต่มันออกไปแบบดีนิ่มเลย
<laughs>
ครับ
อืม
แล้วในช่อง
ค่ะ
ครับ
เป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
เกี่ยวกับกอล์ฟอย่างเดียวเลยครับ
เช่น
ก
ไปพาไป็ทำอะไรบ้าง
ผมเป็นโปรแข่งด้วยใช่ไหมครับก็พาไปดูชีวิตผมอะ
ใช่ครับ ในการแข่งขันด้วย
ใช่ในการแข่งขันทั้งในประเทศต่างประเทศอะไรเงี้ย
ทัวร์นาเมนต์ ครับครับ
แล้วก็จะมีพวกรีวิวสินค้าอะไรพวกเนี้ยของผม
ครับดีฮะ
ครับผม
ครับ
ยินดีที่รู้จักครับพี่
ขอบคุณมากที่พี่ที่แวะมา
<laughs> ครับ
ได้ครับถ้าอยากได้ดาราไปร่วมออกรอบที่ไหนบอกนะครับโปร
เอาละ
ได้ครับได้ครับ
หาเรื่องตีคุย
สวัสดีค่ะพี่
ครับ
จริงแล้วเนี่ยหมวกเราเนี่ยตะกี้ที่ให้ดูเนี่ยเป็นทรง
ไม่เหนื่อย
bucket หมวกจริงของ ANEW เนี่ยมีอยู่ 4 แบบนะโปรู้ไหมใช่มีเป็นหมวก
<laughs> สี่แบบ
cap อย่างนี้
หมวกแคป
cap แบบนี้
อ๋ออันนี้เป็นแบบว่าหลังเต็มนะ
ใช่เหมือนใช่ cap ใช่ค่ะ
อืม
cap เราก็มีหลายแบบนะมีแบบที่ collab กับ New Era ก็มีด้วย
อืม
นะคะก็ cap เราก็จะใส่สบายอย่างเนี้ยค่ะมีหลายสีเลย
อืม
ถูกต้องหมวกก็ใส่สบายจริงๆถ้าสังเกตเนี่ยคือหายใจได้ดีมากคือไม่อับไม่ร้อนในหัวแน่นอนคือคุณภาพเขาชั้นหนึ่ง
อืม เออใช่ใช้วัสดุดี
ใช่เนี่ยค่ะเขาจะทำ collaboration กับ
นี่
New Era โปรเห็นได้เลย
เนี่ย New Era เนี่ยชัดเจนเลยเนี่ย
ใช่ก็คือเป็นเรามี drop ตลอดคือจะ collab กับแบรนด์อื่น
อืม เพราะว่า New Era นี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเรื่องหมวกเลยอ่ะ
ๆเป็น expert ในหมวกเลยในหมวกเลยใช่หมวกรุ่นที่
ใช่
2 ก็จะเป็นพวก
อืม
snap back snap back ก็จะแบบว่าข้างหน้ามันจะแบนๆหน่อยแล้วก็จะมีที่ติดข้างหลังแต่วันนี้น่าจะหมดแล้ว
อ่าฮะ อืมขายดีอะ
นะคะแล้วก็ <laughs> อันสุดท้ายของเราเนี่ยเป็นหมวก
อืม
visor เดี๋ยวหยิบให้ดูค่ะ
ไวเซอร์
นี่ ให้โปรดูเลย มีที่ใส่ทีด้วยนะ
อืม คือแบรนด์นี้แบบลูกเล่นดีอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้แล้วเนี่ยเขาเล่นเรื่องของลายผ้าครับเนี่ย คือมันเป็นเรื่องลายผ้านะครับไม่ใช่การสกรีนนะครับเนี่ย เนี่ยไว้เสียบที
ใช่
อืม รู้แล้วแหละทำไมนักกอล์ฟ high-end ชอบยี่ห้อนี้
ใช่อะ
มันแตกต่างไง
มันแตกต่างฮะมันมีที่ใส่ทีด้วยค่ะแล้วก็โอเคแหละเด่นเลย
มันแตกต่าง อืม
ผ้าดีมากโปรจับดู
อืม ใช่
ใช่
อืม นี่เป็น free size เนาะแบบว่าเหมือนกับว่าผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้เนาะ
ใช่ free size ค่ะ มีทั้งชายทั้งหญิงเลยจริงๆแล้ว
อืม เพราะเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็แต่งสายหวานกันเยอะ
เยอะ เยอะค่ะ
อืมสายหวานกันเยอะ
เดี๋ยวนี้เขา in trend
อืม
ได้ค่ะ ก็อีกอันนึงแล้วกันเป็นเรื่อง ถุงมือไหม
cover อันนั้น
cover
cover มาหน่อย cover หน่อย
cover เราเนี่ยคือถ้าไม่ happy กับคนที่ตีในกวนด้วยก็ถอด cover ออกมาก็เอาไปแทงเขา
อุ้ย เออ
เงี้ยเงี้ย
นี่นี่
<laughs> ใช่ค่ะ material เราก็ดี
แต่ไม่ได้คมจนบาดเจ็บอะไรนะฮะนี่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 โปรเจกต์ทำให้ดูนี่
ไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นไรนี่นี่นี่แต่แค่มันเป็นดีไซน์เฉยเนี่ย
<laughs>
แหมเดี๋ยวจะตกใจว่าเฮ้ยเอาหนามอะไรมานี่นี่
ใช่
โอ้สวยอะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีหลายลาย แล้วของเราเนี่ยก็คือ material ดีไม่หลุดจากไม้แน่นอน เวลาเราเสียบเนี่ยบางอันก็คือมันจะไม่ค่อยทนเนาะ
อืม
แต่อันเนี้ยเป็นหนังแท้นะคะ
ใช่อ๋อ
แล้วก็หนังวัว 100% แท้
เออใช่ นิ่ม
ใช่ค่ะ
นิ่มมาก
แล้วก็มีทั้ง driver utility กระเทยใส่ได้หมด
อืม
iron ก็มีจริงๆของเหล็กเราก็มีเหมือนกัน
อือฮึ
ใช่ค่ะ ก็มีอันไหนอีก
ถุงมือไหม
ถุงมือ โอเค
อ่า
อ่ะ ถุงมือของเรานะคะทำจากหนังแกะ 100%มีลูกค้าตั้งแต่เปิดร้านมานะโปรรู้ไหมกลับมาซื้อบ่อยมาก
อืม
กลับมาซื้ออีก เอาอีก เอาอีก เพราะว่าใส่แล้วมันยิ่งใส่มันยิ่งนิ่ม แล้วก็มันทนมากเลยอะนี่คือ
อืม
feedback จากลูกค้านะคะ ก็เราใส่จริงๆของคุณผู้หญิงเนี่ยก็จะมีแบบเล็บออกมาบางคนชอบทำเล็บไง บางครั้งตีแล้วแบบว่าถ้าเราใส่อย่างเงี้ยมันเจ็บ
อ๋อ
ผู้หญิงที่ชอบทำเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะแบบค่อนข้างสวยเลย
อืม
ใช่ ส่วนของผู้ชายเนี่ยก็จะมีจริง ๆ ก็จะมีหลายหลายลายเลยอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ชอบเด่นๆ monogram อย่างเงี้ยก็คือมีเหมือนกัน
อืม นี่นี่นี่
เด่นมากถอดได้ถอดมาดูได้เลยโป
มีลาย ANEW นะเนี่ย นี่
หอมมาก
ผมจะบอกเคล็ดลับว่าเวลาที่เราจะดูว่าหนังมันดีไม่ดีเนี่ย ต้องดมครับ
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่มุกนะ ไม่ใช่เล่นนะจริงๆ เนี่ยเราจะเห็นว่าแบบมันจะมีกลิ่นหนังของเขาอ่ะเอออันนี้รู้เลยหนังแท้ อืม หนังแกะอายุประมาณ
กี่ปีอะ
ก็ถึงอายุที่ เชือดได้แล้ว <laughs> เนี่ยกลิ่นดีกลิ่นดี เราเล่นครับเราเล่นเราเล่นครับ
ดีเลย <laughs> เชื่อได้แล้ว นะคะ
ผมก็พลิกไปเรื่อยนะ
หอมมาก หอมจริง อันนี้น่าจะ made in Indo นะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะโปรเราอยู่อีกตู้หนึ่งของเราเป็นตู้ accessory จริงๆมีอีกเยอะเลยมีทั่วร้าน
อืม ครับ
accessory เนี้ยเป็น new arrival เลย เป็น collection summer ที่เพิ่งมา
ซัมเมอร์
ใช่ ก็เนี่ยโปรดูค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกกระเป๋าอเนกประสงค์ คนออกรอบแบบโบมันจะต้องมีกระเป๋าใบเล็กใบหนึ่งเนาะที่แบบใส่แบบลูกกอล์ฟใส่ครีมกันแดดใส่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้ก็จะผู้หญิงหน่อยจริงๆของผู้ชายก็จะมีเดี๋ยวจะหยิบมาให้ดู
อือฮึ
อันนี้ก็จะมีหลายช่องด้วย มีสายด้วยนะ พี่ต้นค่ะขอของ ใช่หอมมากกลิ่นแบบนิ่มแบบ
โอ้ย หนังดี
ใช่ค่ะ ของผู้ชายเนี่ย ขายดีมากจริงๆเดี๋ยวให้ดูเรามีหลายสีด้วยนะคะ
หนังดี
โปรอันนี้ก็คือเป็นของผู้หญิง
อ๋อนี่ไงถ้าผู้หญิงเขาไปออกรอบเขาก็จะต้องมี
ใช่ ใช่แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ
กระเป๋าเล็กๆถือ
ใช่
ใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าตังค์อะไรทั้งหลาย
อันนี้จะเป็นของส่วนที่ผู้ชายจะชอบมาก เพราะมันไซส์กำลังพอดี มันไม่ค่อยมีคนทำไซส์ใหญ่ประมาณนี้นะ แต่ว่า
อันนี้มีสายคาดด้วยปะ
อันนี้ไม่มีโปไม่มี
ไม่มีเหรอ
แต่ว่าก็จะห้อยมือได้
โอ้แต่ก็
ใช่
ดูดีอ่ะ
ใช่ใช่ อันนี้ก็ลายทหารอีกแบบ streetwear มาก
อืม คือจับแล้วรู้เลยว่าหนังดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อข้างในก็บุดี
ใช่ ทน ทนแน่นอน
อืม
ใส่ได้ มีที่ใส่ลูกด้วยนะ
อ๋อนี่ไงเอาไว้ใส่ลูกกอล์ฟตรงนี้ไงเนี่ยที่เป็นแบบเหมือนยืดๆเนี่ย
ใช่ใช่
อืมแต่ชอบตรงเนี้ย เนี่ยที่เป็น ANEW สี แดงๆเนี่ยเออ มันเหมือน
อันนี้ไม่กล้าแกะออกมาเสียวมาก
มันเหมือนแบรนด์สุพรีมเลยตรงเนี้ย
ใช่ใช่เก็บเถอะ
สวยสวย
มีใบเดียวนี้น้อย ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาเก็บให้ accessory line ของเราเนี่ยก็มีแบบพวกเนี่ยถุงใส่รองเท้า
อือหือ
ถุงใส่รองเท้าก็มีเยอะเลยสินค้าเยอะมากจริง
เออ
เก๋มากเด่นสุด
นะ
ถุงใส่รองเท้านะ
ถุงใส่รองเท้าไงเนี่ยใส่รอง่เท้าไปล็อกเกอร์
ใช ใช่ค่ะใช่
นี่หล่อหล่อ อืม
โอเค แล้วก็
นี่มาดูในตู้ดีกว่าเนี่ยนี่นี่
มาดูในตู้ นี่เลย ก็อันนี้เป็น limited edition ฟิลล่าเนี่ยจริงๆเป็นแบรนด์เกาหลีนะ
อืม
แล้วก็พอคนเกาหลีเขาเจอกันเนี่ยเขาก็ collab กันเลย ใช่ค่ะอันนี้เป็น limited edition
ฟิลล่า อ๋อนี่ไงเป็นแบรนด์ ANEW แล้วก็ฟิลล่า
ใช่
collab กัน
ใช่
อืม
ถูกต้อง นิ่ม นิ่มแน่นอน
นิ่มนิ่ม ใช่ อ๋อนี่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  นี่นี่นี่ตรงนี้ตัว A ตัว W นี่
ผม ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
A new เออจริงจริงจริง
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
ตอนแรกแบบเออลายสวยดีเออใช่นี่
อะไร <laughs> สวยเลย ก็ item สุดท้ายแล้วกัน เป็นพวกอ c เซสซอรี่เล็กๆน้อยๆ อันนี้ที่ใส่ลูกบอล
อืม
นี่เปิดตรงนี้ได้ค่ะ โปรลองเปิดดู
น่ารัก
ห้อยกระเป๋าห้อยอะไรได
เออ้
เป็นหมวกกอล์ฟ หมวกกอล์ฟใบเล็กเล็กจิ๋ว
นี่ใส่ที
ใส่ทีใส่ลูกกอล์ฟได้
นี่ถูกใจสาวๆแน่เนี่ย
เนี่ยโปรปกติแล้วอ่ะเขาก็จะ
นี่ใส่ลูกกอล์ฟ
จริงๆผู้ชายก็ทำได้นะ อย่างเงี้ยค่ะ
ได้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 
เนี่ยโปรเขาก็จะใส่ลูกอย่างเงี้ย
อืมอืม มันก็เหมือนเป็นแฟชั่นเนาะ อ๋อพวกนี้ก็คือแขวนถุงก๊อฟแขวนอะไรก็ว่าไปแขวนตรงนี้ก็ได้นี่
แขวน แขวนกระโปรงยังแขวนกางเกงใช่เนี่ยแขวนอย่างนี้ก็ได้
นี่
น่ารักดี
อืม
หมุนตัวจะได้รู้ นี่เลย
เอออันนี้
นี่ก็ใส่ลูกกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารัก
โอ้อันนี้เป็นหนัง
หมดแล้ว
หนังแท้เลยนะเนี่ย เนี่ย หนังแท้เลย คือต้องบอกว่า พวกอุปกรณ์พวกเนี้ยถ้าเป็นหนังแท้อะมัน ทนทาน
แน่นอน
มันอายุการใช้งานมันนานแน่พวกเนี้ย แล้วที่สำคัญมันดูไฮโซอ่ะเออเอาจริงๆอะนะเนี่ย
<laughs> มันก็แตกต่าง ตะกี้เราพูดถึงเสื้อผ้าผู้ชายแล้วที่เด่นเนี่ย ผู้หญิงก็ไม่น้อยหน้านะโป
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหแบบ คือมันเกามาก มันเกาหลีมาก
เกาหลีมากๆอืม
มันเกาหลีมากเลย เสื้อเราเนี่ยก็ลายนี่ยังมี ANEW ตลอดทางนะคะ ทุกอย่างเนี่ยแบรนด์โลโก้ต้องเด่นมากจริง
คือจากใจเลยนะ ถ้าเห็น นักกอล์ฟผู้หญิง แต่งตัวแบบเนี้ย
ๆ
เดินลงมาในสนามเนี่ย
มองแน่นอน
รักแล้วนะ
<laughs> โอเวอร์เกิน
รักเลย จริงรักเลยรักเลย
<laughs> จริงเหรอ โอ้โห
อ่า
เนี่ยค่ะก็
ทำไมรักคนง่ายจัง
ใช่เนาะ
เออ
นี่ก็เสื้อของเราอีก
ตัดครับตัดครับอันนี้ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับไม่ดีครับไม่ดีครับ
ตัด ห้าอันนี้ห้ามพูดนะ ไม่ได้ไม่ได้ ก็เสื้อเราก็มีเสื้อโปโล ลายที่เรียบๆก็ยังมีอยู่บ้าง
อืม
ถ้าคนที่ไม่ชอบเด่นนะคะ โปก็จะมีแบบนิดหน่อยแล้วก็แบบเบาๆ
อืม
โลโก้เล็กๆ
อืม
มีหมุดเหมือนเดิมของเราก็จะมีความ
นี่ เอนิว
ใช่ค่ะ เล็กน้อย แต่ว่าสิ่งที่ไฮไลท์ของเราเนี่ยจริงๆอ่ะคือกระโปรง กระโปรงเราเนี่ยเด่นมาก
อืม
เด่นจริงๆ คือจริงๆแล้วนักกอล์ฟอะอย่างชาลีเนี่ยเวลาเขาตีใช่ไหมคะโปเขา tee off ไปปุ๊บเนี่ยโหเวลาเขา
ใช่
recoil เนี่ยพุบพุบ
เขาดุดันจริงคนเนี้ย
ใช่กระโปรงเขานี่พิ้วอย่างอะไรดี
เนี่ย รุ่นเนี้ยเห็นเขาใส่อยู่ที่เป็นลายตรงเนี้ยอ่าใช่
ใช่ รุ่นนี้เลยเขาใส่สีเขียวเขาตัวสีเขียวทำให้เขาเหมือนแบบวันที่เขา
ใช่
performance ดีมากอะเขาใส่ตลอดเห็นหยิบเขาเอาหยิบมาใช้เยอะมาก
อืม อืมอืม
แล้วก็เนี่ยเราก็จะมีpattern คนที่สาวหวานก็มี
สายหวาน
ใช่ใช่มีหลายแบบเลย แต่ก็จะเป็นทรง pleat อย่างเงี้ยค่ะ ข้างในมีซับในหมดนะโป
อืม
ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเวลาก้ม
อือหือ
mark ลูกเนี่ย
อ๋อ
ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นแบบความนอยคือเวลาเราก้มหยิบอะไรอย่างเงี้ยหรือมันจะเดี๋ยวแบบข้างหลัง
จะโป๊จะอะไรอย่างนี้เออ
มันจะโป๊ไง ดังนั้นอันเนี้ยก็คือยังปลอดภัยอยู่แล้วซับในเนี่ยพอดีมากแล้วพุงไม่มีวันออกเลยมันเก็บพุงกระโปรงหลายยี่ห้อใส่แล้วอ่ะมันจะมีนูนตรงเนี้ยโปแต่ว่าของยี่ห้อเนี้ยคือเขาเก็บเรียบมาก
ใช่ อืม อือหือ
cutting เขาดีจริง
อืมเชื่อว่าทางแบรนด์อ่ะเขาก็คือวิจัยจากพวกนักกีฬาพวกอะไรพวกนี้แหละ
ใช่ใช่
ก่อนที่จะออกผลิตภัณฑ์มาให้พวกเราใช้กันนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อืมไหนลอง matching ดูสิอ่ะสมมุติว่า
ก็ประมาณนี้ matching ได้ matching เลย
อ่านี่นี่นี่ อ่ะ สมมุติลอง matching อย่างงี้ สาวเข้มนี่ นี่ นี่ก็สวยแล้วเนี่ยสาวเข้ม
นี่ก็สาวหวานก็ได้เนี่ย
อ่าเนี่ย อืม
ก็ได้อยู่
ใช่
ใช่
ได้หมดอืม
กระเป๋าใส่สัมภาระ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราเพิ่งนำเข้ามาเห็น
อืม
จริงๆแล้วตอนแรกก็ไม่แน่ใจนะว่าคนไทยจะชอบไหมแล้วก็ลองนำเข้ามาแล้วกลายเป็นว่าผลตอบรับอะดีมากเหมือนคนไทยชอบกระเป๋าอะ
หนังนิ่ม อ่ะ
Boston Bag ใช่คือใส่สัมภาระก่อนเข้าล็อกเกอร์อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทน
อืม ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่ นักกอล์ฟที่เป็นระดับนักธุรกิจนะ
อืม
สมมติเช้าเขาไปตีกอล์ฟเนี่ยบ่ายเขามีประชุมหรือเขาต้องเข้างานเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่เขาจะต้องใส่ทำงานหรืออุปกรณ์การอาบน้ำอะไรเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยมันตอบโจทย์ไง
ครบ มันครบจริง
มันไปได้ทุกที่ใช่
ใช่แล้วมันพรีเมียมแล้วมันก็ยังเป็นแบรนด์กอล์ฟอยู่
หนังดีอะ
ใช่ค่ะใช่เลย
หนังดี
ใช่เดินเข้าคลับเฮาส์ก็สวยเลยพร้อมกับหมวก
อืม อ๋ออันนี้รุ่นนี้จะมีสาย คล้องด้วยนะหรือจะถือไปอย่างงี้ก็ได้เนี่ย
ใช่ หล่อมาก
นะANEW เนี่ย
หล่อสุดแตกต่าง ได้ค่ะ
วันนี้ก็น้องพลอยก็พาทัวร์ร้าน ANEW ครบทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับถ้านักกอล์ฟท่านไหนสนใจแบรนด์เกาหลีน้องใหม่ แต่ว่าพรีเมียมแบรนด์นี้นะครับก็สามารถแวะเวียนมาได้นะครับที่ธนิยะชั้น G
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้น้องพลอยมี
อ๋อ
สิทธิพิเศษให้ FC Golfjetsup ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะก็ ให้โปพูดดีกว่าจริงๆแล้วอ่ะ FC โป Golfjetsup เนี่ยเยอะมากเลยนะ
ครับ
ติดต่อเรามาเยอะมากมากเลยหลายแบรนด์ที่จริงๆเรามีอีกแบรนด์หนึ่งด้วยนะที่เขาติดต่อมาเนี่ยบอกว่าดู Golfjetsup มาแล้วแบบ
อืม
love โปมากดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็อยากจะ
อืม
ให้พิเศษอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ
ครับ
viewer ของโปวันนี้นะคะก็
ครับผม
ให้เป็นสิทธิ์5ท่านแรกละกันค่ะโป
โอเค5 ท่านแรกนะ
ใช่ค่ะที่ติดตามและเห็นคลิปนี้ของโปนะแล้วดูจนจบเลยแล้วก็
อืม
เอา screenshot มาให้เราดูหน้าร้านว่าเนี่ยว่าเราเป็น FC กอล์ฟเจซับเลยนะ
หรือว่าแบบเฮ้ยเปิดช่อง YouTube ให้พนักงานดูเลยว่าเนี่ย่เขาดูคลิปนี้จริงๆนะอะไรเงี้ย
หรือเปิดให้ดูเลย ใช ใช่ ใช่ค่ะก็จะได้ส่วนลดไปเลย
นะครับ
5% นะคะของสินค้า
อืม
ANEW จะเป็นบิลใหญ่แค่ไหนเราก็ไม่ cap หรือจะบิลเล็กแค่ไหนเราก็ไม่ว่ากันแต่ก็จะได้ลด 5% แบรนด์นี้จริงๆพรีเมียมไม่ค่อยจัดส่วนลดเลยจริงๆ
อืม อืม โอ้ เรื่องจริงเรื่องจริงครับอันนี้คือ ผมเนี่ยต้องขอร้องน้องพลอยนะเพราะว่าอยากจะให้ FC เนี่ยมีส่วนร่วมกับคลิปนี้นะครับ
ใช่ค่ะก็ เดี๋ยวเราจะรอโปรแล้วก็ FC ของโปรมาที่ร้านนะคะ
ครับผม โอเคครับขอบคุณครับน้องพลอยครับครับผม
ขอบคุณมากค่ะโป
ANEW ครับ